สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญจมาศบุญเกิด ชื่อเล่นชื่อเบนค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยนเรศวร ดิฉันรู้สึกภูมิใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการประกวดองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวพิมมาดานิ่มสำลี ชื่อเล่นชื่อนาง ขณะนี้กำลังศึกษาคณะบัญชี มหาวิทยาลัยกรุงเทพระดับชั้นปีที่ 1 ดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจและดีใจมากที่ได้เกิดมาเป็นลูกหลานชาวจังหวัดนครสวรรค์ และได้มีสิทธิ์ในการคัดเลือกเป็นองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวธนการเดชานุภาพ ชื่อเล่นชื่อเบลค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ ดิฉันรู้สึกยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเข้าร่วมประเพณีจีนหรือประเพณีตรุษจีนของชาวปากน้ำโพนครสวรรค์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวณัฐฐาธัญญาวนิชกุล ชื่อเล่นชื่อหยกค่ะ ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์ค่ะ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและดีใจอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการคัดเลือกองค์สมมติเจ้าแม่กวนอิมค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนิสากรเวชชื่อเล่นชื่อแจนค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนลาซานโชติรวีนครสวรรค์ค่ะ วันนี้ดิฉันรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมากที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการเข้าร่วมพิธีตรุษจีนนครสวรรค์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยพรทองศาสตร์ ชื่อเล่นชื่อชมพู่ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ความรู้สึกที่มีในวันนี้ รู้สึกภูมิใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศิวิมล จันทาราม ชื่อเล่นชื่อเล กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา คณะวิทยาการจัดการ สาขาการบัญชีค่ะ ความรู้สึกในการมาประกวดองค์สมมุติในครั้งนี้ ดิฉันอยากเป็นส่วนหนึ่งในการสืบทอดประเพณีครบรอบ 100 ปี ของงานเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพในปี 2558 ถึง 2559 ดิฉันจึงอยากเป็นส่วนหนึ่งในการเข้าร่วมประกวดในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัฐยา ลาภบำรุงวงศ์ ชื่อเล่นชื่ออีฟค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่โรงเรียนลาซานโชติรวีนครสวรรค์ค่ะ ความรู้สึกของการมาคัดองค์สมมุติในครั้งนี้ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาคัดองค์สมมุติในปีนี้ และรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้สืบเชื้อสายประเพณีของตรุษจีนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทธิลาใจเร็ว ชื่อเล่นใบบัวค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่โรงเรียนลาซานโชลวีนครสวรรค์ มัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ดิฉันรู้สึกดีใจที่มีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นี้ และรู้สึกยินดีเป็นเกียรติอย่างยิ่งในการสืบสานประเพณีของชาวนครสวรรค์ในปีนี้และปีต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโชตินภาแก้วจรูน ชื่อเล่นน้องหมูแฮม กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนครสวรรค์ รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ได้เกิดเป็นลูกหลานชาวปากน้ำโพ และได้มีส่วนร่วมในการคัดเลือกองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมในปีนี้ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวน้ำพึ่งดาวท่าน ชื่อเล่นชื่อมิ้ง ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์ ความรู้สึกในครั้งนี้ ดิฉันยินดีและภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมประเพณีของจังหวัดนครสวรรค์ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิราพรนามใส ชื่อเล่นชื่อเกม อายุ 21 ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ สำหรับความรู้สึกงานคัดเลือกองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมในครั้งนี้ ดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมการคัดเลือกองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้เกม และเกมจะทำหน้าที่ของลูกหลานชาวปากน้ำโพอย่างเต็มที่และดีที่สุด ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพัฒานิสิริวัฒนาวุฒิ ชื่อเล่นชื่อบูเก้ค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนลาซานโชติระวีนครสวรรค์ค่ะ ดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้ร่วมกิจกรรมขององค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพในปี 2558 ถึงปี 2559 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวกนิกาพลอยเกิด ชื่อเล่นชื่อแนนค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์ ดิฉันรู้สึกภูมิใจและดีใจมากค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวจิดาภาบัวคลี่ ชื่อเล่น อีฟ ขณะนี้ศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมสุภักดิ์ใจพงษ์ชื่อเล่นชื่อฟัง ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนลาซานโชติรวินนครสวรรค์ ดิฉันอยากจะแสดงความกตัญญูต่อเจ้าพ่อและเจ้าแม่เมืองนครสวรรค์เลยอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมประเพณีเก่าแก่ของนครสวรรค์นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภักจิราน้อยจันทร์ ชื่อเล่นชื่อบีมค่ะ กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาชั้นปีที่ 3 ดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เข้าร่วมการคัดเลือก องค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม ปีที่ 100 ของประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ชาวปากน้ำโพค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชลิสาจิตมานนท์กุล ชื่อเล่นชื่อฟอง ปัจจุบันศึกษาอยู่โรงเรียนนครสวรรค์ค่ะ สำหรับความรู้สึกดิฉันรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้เป็นตัวแทนในการคัดเลือกองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวมินตาบุญรักษา ชื่อเล่น ฟ้าใส กำลังศึกษาอยู่โรงเรียนลาซานโชติรวีนครสวรรค์ค่ะ ดิฉันมีความรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งในการมีส่วนร่วมในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกชกร ภัทรขจี ชื่อเล่นชื่อหมิว ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนลาซานโชติรวีนครสวรรค์ ดิฉันรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เกิดมาเป็นลูกหลานชาวปากน้ำโพค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาววยุภัสสิริกุลวิเชษฐ์ ชื่อเล่นหมิงหมิง กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนลาซานโชติรวีนครสวรรค์ ดิฉันรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนร่วมในการสืบสานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐชาเกตกล้า ชื่อเล่นชื่ออาย ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนโพธิสารศึกษาจังหวัดนครสวรรค์ ดิฉันรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เกิดมาเป็นคนนครสวรรค์และเป็นลูกหลานของชาวปากน้ำโพ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชยานิช ภูระหงษ์ ชื่อเล่นชื่อดีม จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วมสืบสานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวภัทราพรเมนกูล ชื่อเล่นชื่อเมย์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ค่ะ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้เข้าร่วมการคัดเลือกองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกรกฎเรือนทอง ชื่อเล่น มิม ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสตรีนครสวรรค์ ดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ครั้งหนึ่งในชีวิต ดิฉันเคยได้เข้าร่วมการคัดเลือกองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนริศราวีระเดชะ ชื่อเล่นชื่อแป้ง กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสตรีนครสวรรค์ ดิฉันรู้สึกยินดีและภาคภูมิใจมากค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการคัดเลือกองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกาญจนานัท กลินทะ ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่โรงเรียนโพธิสารศึกษา ความประทับใจ ดิฉันภาคภูมิใจอย่างมากที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมคัดเลือกองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมปีนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธันวลัยแซม ชื่อเล่นไข่หยี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ดิฉันรู้สึกภูมิใจที่ได้ลงสมัครองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวช่อทิพย์ปิ่นวัฒนะ ชื่อเล่นชื่อฟ้า ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยนเรศวร ดิฉันรู้สึกภูมิใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชาโฉมศรี ชื่อเล่นชื่อแก้ว ปัจจุบันรับราชการในตำแหน่งนิติกรปฏิบัติการ สำนักงบประมาณ สำนักนายกรัฐมนตรี ดิฉันรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมอันเป็นส่วนหนึ่งของการสืบสานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวอภิญญา วิบูลวัฒนกิจ ชื่อเล่นชื่อพลอยค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยนเรศวร คณะสาธารณสุขศาสตร์ สาขาการแพทย์แผนไทยประยุกต์ค่ะ ดิฉันภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการคัดเลือกองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมในปีนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอารยาพันกัน ชื่อเล่นชื่อโอค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยสวนดุสิต สาขาธุรกิจการบิน ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนร่วมในการคัดเลือกองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมในปีนี้ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุมิตาพุทธศรีสัง ชื่อเล่นชื่อว่าไข่มุก ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนครสวรรค์ ดิฉันรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอลิสาทองดี ชื่อเล่นชื่อนุก ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟนครสวรรค์ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมการคัดเลือกองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมในปีนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกวรรณ ฤทธิ์นุ่ม ชื่อเล่นชื่ออีฟ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่โรงเรียนนครสวรรค์ ดิฉันยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนร่วมในการคัดเลือกองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวสุดารัตน์พิมโพธชื่อเล่นชื่อต่าย ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่โรงเรียนบรรพตพิสัยพิทยาคม ดิฉันรู้สึกภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมคัดเลือกองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมในปีนี้ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวณัฐวดี ตันติวนาผล ชื่อเล่นชื่อป๊อป ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่โรงเรียนบริษัทศึกษา ดิฉันมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก ที่ได้เข้าคัดเลือกองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลิตาพวงผจญ ชื่อเล่นชื่อแก้ม ปัจจุบันจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต สาขาวิชาธุรกิจการบิน ดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจและเป็นเกียรติเป็นอย่างมากค่ะที่ได้ร่วมประเพณีสืบสานวัฒนธรรมของจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประภาพรดีสุขแสง จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการประกวดครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวดลยาบริลักษ์ ชื่อเล่นชื่อลูกเกดกำลังศึกษาคณะวิทยาการจัดการหลักสูตรบัญชีบัณฑิต มหาวิทยาลัยสวนดุสิต รู้สึกดีใจและภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้เป็นส่วนร่วมในการสืบสานประเพณีแห่งศรัทธาของชาวจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ขอบคุณค่ะ